มาดูเรื่องของการบำรุงซ่อมแซมการรถไฟกันบ้างหลายคนบอกว่าที่ผ่านมาการรถไฟซ่อมแซมรถไฟสายเหนือไปแล้วตอนนี้จะเห็นข่าวว่ารถไฟสายเหนือแทบไม่มีปัญหาให้เห็นเลยนะคะโดยเฉพาะเรื่องของปัญหาตกรางล่าสุดการรถไฟแห่งประเทศไทยเขาก็จัดเตรียมงบประมาณอีกถึง 6,000 ล้านบาทค่ะเตรียมที่จะปรับปรุงและก็ซ่อมเส้นทางการเดินรถไฟสายใต้ถือว่าเป็นครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ 100 ปีเลยค่ะโดยนายประภัสจงสงวนผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยเปิดเผยนะคะว่าจะปรับปรุงซ่อมบำรุงเส้นทางการเดินรถไฟสายใต้โดยใช้เวลาตามแผนประมาณ 3 ปีเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปีนี้เป็นต้นไปสำหรับการปรับซ่อมบำรุงจะมีการเสริมดินเปลี่ยนไม้หมอนเป็นคอนกรีตเปลี่ยนรางที่เก่าชำรุดขนาด 60-80 ปอนด์เป็นขนาดมาตรฐาน 100 ปอนด์ตลอดเส้นทางรถไฟสายใต้เริ่มต้นตั้งแต่สถานีหัวหินไปจนถึงสถานีรถไฟสุไหงโกรกจังหวัดนราธิวาสรวมถึงสถานีรถไฟปะดังเบซาจังหวัดสงขลาด้วยทั้งนี้นะคะหลังจากการซ่อมบำรุงเส้นทางเดินรถไฟเสร็จคาดค่ะว่าจะลดสถิติการเกิดอุบัติเหตุทางรถไฟสายใต้ได้โดยเฉพาะปัญหารถไฟตกรางเหมือนกับการปิดซ่อมเส้นทางสายเหนือที่ช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุได้มากขณะเดียวกันค่ะเขามองว่าจะช่วยเพิ่มความเร็วของการเดินรถไฟด้วยเพราะปัจจุบันการเดินรถไฟภาคใต้บางส่วนทำความเร็วได้เพียง 20 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นอย่างไรก็ตามนะคะการซ่อมเส้นทางรถไฟสายใต้ครั้งนี้อาจไม่ปิดซ่อมครั้งใหญ่ทั้งหมดเหมือนกับภาคเหนือค่ะเพราะเกรงว่าอาจจะกระทบการให้บริการกับผู้โดยสารเพราะรถไฟร่องใต้มีผู้ใช้บริการมากกว่าสายอื่นโดยต้นเดือนพฤษภาคมนี้นะคะคณะทำงานเขาจะลงพื้นที่ไปตรวจสอบเส้นทางการปรับปรุงซ่อมบำรุงแต่ละจุดอย่างละเอียดอีกครั้งเพื่อวางแนวทางการทำงานเพื่อใช้เวลาการซ่อมบำรุงให้น้อยที่